ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามต้นสวิต 2020 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับต้นเซอร์วิส 2020 เช่นเคยนะครับ วันนี้เราพบปัญหาครับ ท่อประปาแตก เกิดจากการสับครับ จากเสียมนั่นเองครับ
บ่
จากเสียมขุดดินนะครับ วิธีการเบื้องต้นนะครับ เราก็จะตัดตรงที่มันแตกออกนะครับ แล้วก็ขุดนะครับ ลองท่อออกไปอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เวลาต่อท่อจะได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะตัดนะครับ ใช้เลื่อยตัดท่อก่อนนะครับ ครับเราก็จะใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ใช้เฉพาะใบนะครับ ตัดตรงที่จุดที่มันแตกนะครับ ทั้งสองข้างนะก็ต้องเช็คนิดนึงนะว่ามันแตกไปถึงตรงไหนนะครับ แล้วก็ใช้ใบเลื่อยนะครับ เลื่อยตัดไปเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราต้องประเมินนะครับ ความเสียหายว่ารูกว้าง ขนาดไหนนะครับ มันพอดีกับตัว ข้อต่อตรงที่เราจะใช้หรือเปล่านะครับ ถ้า แผลยาวมากนะครับ เราต้องต่อ นะครับ ต่อ2ต่อนะครับ ต้องใช้ข้อต่อ2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ ตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับแผลนะครับ ถ้าแผลนิดเดียวก็ ใช้ข้อต่อตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้แผลค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เราจะใช้ข้อต่อ2ตัวนะครับ ข้อต่อ2ตัวแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง ทำการนำ เศษท่อ PVC นะครับ มาต่อ ข้อต่อ2ตัวนี้เข้าด้วยกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเชื่อมเข้า ต่อเข้าที่นี่นะครับ เนาะ
จะถ่ายคลิป
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ตรงๆให้
ครับเราก็วัดขนาดนะครับในการตัดท่อนะครับ ก็เล็งครับ โดยประมาณนะครับก็จะตัด แถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะประกอบท่อที่เราประกอบมาเมื่อกี้นะครับ ตรงเศษท่อนะครับให้ดีก็ เอากระดาษทรายนะครับขัดนะครับ กระดาษทรายหรือว่าตะไบก็ได้นะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับผมก็ ใช้ใบเลื่อยนะครับถูเอานะฮะ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็น้ำล้างดินออกนะครับ ให้สะอาดนะครับ ครับแล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะครับเช็ด ท่อให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะทากาวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ นำท่อนะครับที่เราประกอบ มาเมื่อกี้นะครับ มาประกอบเข้านะครับโดยทากาวนะครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ จะให้ดีก็ทาฝั่งที่มันสั้น นะครับเราก็จะต่อท่อนะครับเข้ากับด้านที่สั้นก่อนนะครับ ทากาวแล้วก็ต่อเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับ ก็มาต่ออีกด้านหนึ่งนะครับทากาวเหมือนกันนะครับ แล้วด้านนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องงัดท่อขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลางัดถ้าเราขุด ร่องไม่เยอะเนี่ยอาจจะมีผลนะครับ ทำให้ท่อหักท่อแตกเพิ่มได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าพื้นที่คับแคบก็มีความเสี่ยงนะครับที่ท่อจะ หักเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น อีกด้านหนึ่งนะครับ เนาะเราควรจะขุดไปให้ไกล นะครับไกลกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ สักประมาณเมตร2 เมตรนะครับเพื่อที่จะสามารถโค้งท่อลงได้นะครับเพื่อไม่ให้ท่อหักนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ซ่อมนะครับท่อแตกนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้กาวแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า จะมีน้ำรั่วน้ำซึมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วเราก็กบ นะครับกบดินฝังนะครับเนาะ หลังจากที่เราต่อท่อไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กาวแห้งครับทดลองเปิดน้ำนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทดลองเปิดน้ำ ก็ ไม่มีการรั่วซึมนะครับไม่มีการรั่วซึม นะครับ วิธี จะเช็คว่ามันแตกหักข้างในเพิ่มอีกหรือไม่หลังจากที่เราต่อไปแล้วนะครับก็แนะนำว่า ปิดน้ำให้หมดนะครับ ปิดน้ำให้หมดแล้วก็ ดูที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์น้ำ นะครับ มิเตอร์น้ำเนี่ยนะครับ มีการหมุนของเข็มไหมนะครับ เนาะถ้าเข็มนิ่งนะครับ เข็มทุกตัวนิ่งไม่มีการหมุนแสดงว่า ไม่มีการรั่วซึมนะครับ อาจจะทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูนะครับ ดูขีดนะครับ เนาะนะครับดูขีดเนี่ยนะครับ ว่ามีการขยับไหมนะครับ ครับก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Ton Service 2020 ด้วยนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ